สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เหมือนเดิมพี่ๆนะครับ ผมมีพระเครื่องหลวงแผ้วปวโรนะครับ รวมทั้งตะกรุดนะครับพี่ๆนะ เป็นตะกรุดป่าช้าแตก นะครับนะหลายๆท่านอยากได้อยู่นะครับ ผมก็เลยตามหามาได้แค่สี่ดอกเท่านั้นพี่ๆนะครับ มาพร้อมรูปถ่ายแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะ แล้วก็ให้พี่ๆชมนะครับว่าตะกรุดทุกดอกที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ อันนี้ผมคัดสวยมาเลยจริงๆนะครับ ตามที่หาได้เลยนะครับนะ ถักเชือกพี่ๆนะครับ ไม่มีร่อนเลยนะครับนะถักสวยๆทุกดอกนะครับ แล้วก็มี อ่าเป็นรูปถ่ายนะครับ องค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะพร้อมหมึกตราวัดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนะสวยทุกดอกเลยพี่ๆนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมให้ชมเป็นตัวอย่างสักหนึ่งดอกนะครับ ถักว่านี่นะครับ ถักเชือกแบบเต็มๆสวยๆนะครับ ทุกดอกเลยพี่ๆนะครับนะไม่มีร่อนเลยนะ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เป็นโค้ดยันเถาะนะพี่ๆนะนะครับ ด้านในเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะถักเชือกแบบเกลียวลอยนะครับ สีขาวตะกรุดป่าช้าแตกหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ผมเปิดราคานะ เอาราคาเท่าเดิมเลยพี่ๆนะครับ เอาดอกละหกร้อยบาทนะครับ ได้พร้อมรูปถ่ายแบบแบบนี้เลยนะครับ หกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะ เป็นราคาพร้อมส่งไปเลย ไม่มีบวกค่าส่งเพิ่ม นะครับ ค่าส่งผมออกให้เองห้าสิบบาท นะครับ นี่สวยทุกดอกพี่ๆนะครับนะ สวยทุกดอกสวยพอกันนะครับ อันนี้รับประกันเลยว่าผมคัดมาแบบสวยๆเลย นะครับ ท่านใดที่ตามหาอยู่วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ แค่สี่ดอกเท่านั้น นะครับ ถักเชือกแบบเต็มๆทุกดอกเลยนะครับ พร้อมรูปถ่ายแบบนี้นะครับนะ อ่ะต่อไป นะครับนี่นะ เป็นรูปหล่อรุ่นสำลิดผลนะครับ หรือว่ารูปหล่อรุ่นสิบล้อนะครับ ที่ชอบเรียกกันนะ ท่านใดที่เช่าไม่ทันในรอบที่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเพิ่มแล้วนะนะครับพี่ๆนะ เพราะว่าหลายๆท่านอยากได้พระพร้อมเลี่ยมนะครับ เพราะว่าเช่าไปแล้วสามารถห้อยบูชาขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับ เป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อทองผสมนะครับ พิมพ์รัดประคตเอวจัดสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อย องค์นะครับนะออกวัดกำแพงแสนปี สี่สาม นะครับ พระดีปีลึกนะครับนะ นี่นะครับ อีกหนึ่งรุ่นขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ชื่อรุ่นก็คือรุ่นสำริดผลนะครับ รูปหล่อรุ่นสำริดผลนะครับนะสภาพสวยๆนะครับนะพร้อมเลี่ยมนะครับ ท่านใดเช่าไปแล้วนะครับ ก็สามารถติดบ้านติดรถได้เลยพี่ๆแล้วแต่จะสะดวกนะครับ หรือว่าห้อยขึ้นคอก็ได้นะครับนะ นะครับ หรือว่าหลายๆท่านนะชอบเอาไว้ห้อยหน้ารถนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยพี่ๆนะครับ เอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะมีกล่องเดิมให้ด้วยพี่ๆนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งหาช่างเลี่ยมเองนะครับ ผมเลี่ยมมาให้แล้วสภาพสวยๆเลยนะครับนะเอาห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อไป นะครับเหลือหนึ่งองค์พี่ๆนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับนะทรงนิยมเลยพี่ๆนะครับทรงจำปีนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับวัดร้างหมันนะครับอายุเก้าสิบเก้าปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะวัดร้างหมันก็เก้าสิบเก้าอ่าช่วงปีหกสี่นะครับช่วงปีหกสี่นะครับนะช่วงนี้ออกคาบเกี่ยวนะพี่ๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะออกช่วงปลายปีหกสี่หรือว่าช่วงต้นปีหกห้านะครับออกช่วงออกช่วงเวลานั้นพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรตรงด้านหลังเหรียญนะครับหันข้างนิดหน่อยไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับนะสภาพสวยเดิมๆเลย นะครับนะตรงนี้ไม่ใช่เลข serial number นะครับพี่ๆนะเป็นเลขอายุของท่านณช่วงเวลานั้นนะครับเก้าสิบเก้านะครับวัดร้างหมัน นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวสวยเดิมๆนะครับนะตอนจองวัดราคาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับองค์นี้ได้พระพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมบูชาอ่าเลี่ยมพร้อมใช้พี่ๆนะครับห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับเอาห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับไม่มีบวกเพิ่มพี่ๆนะครับราคานี้เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะในราคาห้าร้อยบาทนะครับนะ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับนะรุ่นนี้ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอพี่ๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันถือว่าเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโร นะครับเหรียญนักกล้ามพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับออกวัดร้างหมันปีห้าสี่ นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วนะพี่ๆนะนะครับเป็นเนื้อทองแดงด้านหลังก็จะเป็นยันเถาะนะครับด้านบนเขียนว่าพิเศษนะครับด้านล่างเขียนว่าวัด ร้างหมันนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับนี่มีสององค์สภาพสวยพอกัน นะครับนะนี่นะครับสวยเดิมพี่ๆดูผิวนะ ผิวแบบช้ำๆนะครับสภาพนี้ผมแจ้งแบบนี้เลยนะพี่ๆว่าหายากมากๆนะครับปกติแล้วพี่ๆนะครับสำหรับเหรียญนักกล้ามเวลาผมเดินสนามเช่าหานะพี่ๆนะผิวจะเปิดหมดเลยนะครับนะเป็นเนื้อผิวไฟเนี่ยแทบจะไม่ค่อยพบเจอพี่ๆอันนี้สารภาพตรงๆเลยว่าเป็นพระเก็บของผมเอง นะครับสวยแน่นอนพี่ๆนะครับสวยแน่นอนนะครับนะฟอร์มนี้นะครับเอาราคาเดิมนะท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับพี่ๆนะครับเอาแปดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่ง นะครับนะพระดีหายากนะครับราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน พี่ๆนะครับนี่เดินสนามพี่ๆสภาพนี้ไม่เจอแน่นอนนะผมรับประกันเลยนะครับอันนี้แบบเนื้อทองแดงแบบผิวแบบ เต็มๆเลยพี่ๆนะครับรับประกันพระแท้ผิวเดิมนะพี่ๆนะไม่มีผ่านการเช็ดการล้างใดๆทั้งสิ้นพี่ๆนะครับสวยเดิมๆนะครับถ้ามีผ่านเช็ดผ่านล้างมาผมแจ้งตรงๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเช่าจากผมนะครับนะได้ความสบายใจไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีแบบวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับนะสวยทั้งสององค์พี่ๆนะครับเอา องค์ละ แปดร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเผื่อมีท่านใดที่ไม่ทันในรอบก่อนนะพี่ๆนะ นะครับอ่ะต่อไป นะครับรุ่นนี้นะจากที่คลิปก่อนๆนะครับผมเอามาเปิดราคาหนึ่งองค์ก็หลายๆท่านให้ความสนใจเหรียญรุ่นนี้กันเยอะมากนะครับนะ เป็นพระสมเด็จสารพัดดีนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลมากๆพี่ๆนะครับนะออกวัดรางหมันปีหกสิบนะครับเป็นเนื้อทองสำริดพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองสำริดนะพระสวยเดิมเลยนะครับองค์นี้แจ้งแบบนี้พี่ๆ นะครับเลี่ยมเหมือนกันเลยนะกับองค์ที่แล้วที่ที่ผมเอามาเปิดราคาพี่ๆนะครับ นะเจ้าเดียวกันแน่นอนเลยพี่ๆนะครับแต่องค์นี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะพี่ๆนะเลี่ยมใหม่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเลี่ยมไม่นานแล้วนะครับเลยมีคราบถลอกบ้างนะครับตรงกรอบนะถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆนะครับแต่ไม่สำคัญนะครับเท่ากับพระด้านในสวยเดิมนะครับแล้วที่สำคัญต้องเป็นพระแท้พี่ๆนะครับพลิกไปด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันสวนนะครับยันกับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับองค์นี้เลข serial number นะพี่ๆนะ หนึ่งหกศูนย์สามนะครับหนึ่งหกศูนย์สามนะครับนะนี่ ที่ระลึกอายุครบเก้าสิบสี่ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ นะเจ็ดพยสองห้าหกศูนย์เป็นปีการจัดสร้างนะครับแล้วก็ออกวันคล้ายวันเกิดของท่านด้วยนะครับยอยักษ์เป็นแบบนี้ทุกองค์นะพี่ๆนะเผื่อมีลูกค้าท่าน อ่าเป็นลูกเป็นพี่ๆที่ไม่เคยรับชมของของอ่าคลิปของผมนะครับอาจจะไม่ทราบพี่ๆนะผมมักจะแจ้งประจำเลยว่ายอยักษ์เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกองค์พี่ๆนะครับนะอันนี้เป็นความตั้งใจนะผมก็ไม่แน่ใจว่าความตั้งใจหรือความผิดพลาดนะครับพี่ๆนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับอ่าองค์นี้นะแจ้งตรงๆเหมือนเดิมเลยพี่ๆนะครับจาก อ่าเหมือนองค์ที่แล้วเลยพี่ๆนะครับนะมีเส้นเกษานะสีดำๆแบบนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ อันนี้นะ ผมไม่ได้เช่าเพราะว่าเส้นเกษานะพี่ๆนะผมเช่าเพราะว่าเป็นพระแท้แล้วก็พระสวย นะครับส่วนเส้นเกษาเนี่ยผมแจ้งตรงๆเลยว่าส่วนตัวผมนะครับผมไม่สามารถทราบได้ว่าแท้หรือว่าเก๊ นะครับนะอันนี้ผมไม่สามารถทราบได้นะครับนะ นะครับผมขอเปิดราคาองค์นี้เลยพี่ๆนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคานี้นะครับนะผมเปิดราคาองค์พระนะครับพี่ๆนะไม่ได้เปิดราคาเกษานะครับนะเกษาเนี่ยผม ผมส่วนตัวผมนะครับพี่ๆนะผมแจ้งตรงๆแบบไม่มีฟอร์มเลยนะครับนะถ้าเส้นเกษาเนี่ยผมไม่ได้เห็นกับตาอันนี้ผมไม่เชื่อพี่ๆนะครับผมแจ้งตรงๆนะครับนะอันนี้แบบว่าไม่มีฟอร์มนะครับพี่ๆนะแล้วก็ผมไม่แจ้งด้วยว่าเป็นของแท้นะครับเพราะว่าผมไม่เห็นกับตาพี่ๆนะครับถ้าผมเห็นกับตาผมแจ้งตรงๆพี่ๆนะครับอยากให้เช่าหาแบบสบายใจได้เลยนะครับราคานี้ผมเปิดราคาเป็นองค์พระ นะครับเส้นเกษานี้ผมไม่รับประกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมก็ ใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ดีกว่าพี่ๆนะครับนะแต่ แต่ผมเอียงไปทางไม่เชื่อนะครับผมเอียงไปทางไม่เชื่อนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับถ้าผมเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับแน่นอนเลยพี่ๆผมแจ้งตรงๆนะครับอันนี้ผมไม่เห็นจริงๆผมเช่ามาสภาพนี้เลย นะครับท่านใดที่ไม่ทันนะครับในรอบที่แล้ววันนี้ผมได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับนะแล้วก็มีองค์เดียวเท่านั้นนะครับเลี่ยมใหม่นะพี่ๆนะไม่เคยผ่านใช้นะครับแต่น่าจะเลี่ยมไม่นานแล้วพี่ๆนะครับมีรอยถลอกบ้างถือว่าปกตินะครับเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับเป็นพระแท้พระสวยแน่นอนนะครับเนื้อทองสำริดนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งพี่ๆนะครับนะพระสวยจริงๆนะเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะอ่ะแล้วก็ต่อไป นะครับเหรียญคอน้ำเต้าพี่ๆนะครับนะรุ่นแรกเลยของวัดรางหมัน นะครับรุ่นนี้ออกวัดรางหมันปีห้าสิบนะพี่ๆนะ นะครับนี่นะสภาพสวยๆพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่เลยนะ เก็บห่วงเดิมนะมีห่วงเดิมพร้อมเลยพี่ๆนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะรุ่นสร้างอุโบสถ นะครับวัดรางหมันปีห้าสิบ นะครับนะ อีกสองปีพี่ๆปีนี้ปีหกแปดนะ เหลืออีกสองปีพระรุ่นนี้จะมีอายุครบยี่สิบปีแล้วนะครับพี่ๆนะแต่ราคาถือว่ายังอยู่ในหลักร้อยนะครับนะเช่าหาได้พี่ๆ นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับนี่นะ ผิวแบบสวยๆนะครับสวยเดิมๆนะครับ เอาขออภัยครับเอาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับนะหกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนี่ ปัจจุบันก็ถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับนะเอาหกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับผมได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้น นะครับเป็นคอน้ำเต้ารุ่นแรกนะครับของวัดรางหมันพี่ๆปีห้าสิบนะครับยุคต้นเลยพี่ๆองค์นี้ยุคต้นจริงๆนะครับของวัดรางหมันพี่ๆนะครับสวยเดิมๆมาหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับเหรียญเปิดโลกนะครับนะหลายๆท่านก็ เอ่อ อยากได้กันอยู่นะครับนะก็มีสอบถามมันเข้ามาเยอะแยะเลยพี่ๆนะครับวันนี้ผมได้มาแล้วนะ อ่ะขออนุญาตแกะนิดนึงพี่ๆนะครับผิวถือว่าสวยเดิมๆเลย นะครับเหรียญเปิดโลกนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับออกวัดรางหมันปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนะปีเดียวกันกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกปีสี่เจ็ดนะครับจมูกโด่งสวยพี่ๆทั้งสองฝั่งนะอันนี้ด้านหลังนะพี่ๆนะ นะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยเดิมๆนะครับมีคราบล็อกบ้างถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆสภาพนี้สวยมากนะครับแล้วก็เป็นจุดพิจารณา พระแท้ผิวเดิมได้ง่ายเลยพี่ๆนะครับคราบบล็อกนะครับนะนี่ไม่ผ่านการเช็ดการล้างการทำผิวใหม่แน่นอนพี่ๆนะครับต่อโค้ด คำว่าแพ้วนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับนี่เลยนะ สวยมากพี่ๆองค์จริงสวยมากๆนะครับผิวฉ่ำๆเลยนะครับไม่มีกล่องนะพี่ๆนะช่วงนี้ รุ่นนี้เวลาเจอพระเดี๋ยวนี้ไม่มีกล่องพี่ๆนะครับเพราะว่าพระอาจจะเปลี่ยนมือแล้วก็กล่องไม่ได้ อ่ากล่องอาจจะ ไม่ได้ให้กันไปด้วยนะครับประมาณนี้พี่ๆนะครับนะแต่พระนี่สวยพี่ๆพระสวยจริงๆนะครับนะเอาแปดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งพี่ๆนะครับผิวแบบฉ่ำๆเลยนะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะผมมีสององค์นะพี่ๆนะเดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งนะตอนแรกกะว่าจะ <laughs> จะเก็บไว้พี่ๆเพราะว่าส่วนตัวผมผมก็ชอบเก็บนะชอบสะสมนะครับอ่ะลองเปิดราคาดูเผื่อมีหลายๆท่านอยากได้สภาพก็สวยพอกัน นะครับสภาพสวยพอกันนะครับนี่จมูกโด่งสวยเหมือนกันเลยนะครับเอาราคาเท่ากันพี่ๆนะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นี่พระแท้ผิวเดิมๆนะครับสวยฉ่ำๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งราคาเท่ากันมีสององค์พี่ๆนะครับอ่าประมาณนี้สวยพอกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับเนื้อนวะนะวัดรางหมันปีหกสี่นะครับนะ รุ่นนี้ก็ได้มาก็ไม่เคยพอเหมือนกันพี่ๆนะครับเนื้อทองแดงนี่หาไม่ได้เลยพี่ๆนะปัจจุบันนะ นับภาษาอะไรเนื้อนวะพี่ๆนะครับหายากกว่านะครับแต่ก็ได้มานะเนื้อทองแดงเนี่ยไม่มีเลย นะครับหาไม่เจอเลยพี่ๆนะครับนี่นะองค์นี้แจ้งตรงๆนะครับพี่ๆว่าจมูกเนี่ยเฉียวปลายนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าแตะซีนนะ นะครับแต่โด่งนะพี่ๆนะไม่ได้ยุบนะ นะครับเห็นไหม นะครับไม่ได้ยุบนะพี่ๆนะ นะครับไม่โฟกัสขออภัยด้วยพี่ๆนะ เดี๋ยวลองส่องดูนะ ปกตินะกล้องที่ผมถ่ายอยู่มีเลนส์ macro นะพี่ๆนะครับนี่เห็นไหม จมูกถือว่าไม่ได้ยุบนะครับถือว่าสวยอยู่พี่ๆนะครับนะผมโพสต์ไปน่าจะเมื่อวานนะโพสต์รูปไปเมื่อวานนะครับสภาพสวยเดิมพี่ๆนะครับสภาพสวยเดิม นะครับหลักร้อยไม่มีนะพี่ๆนะนะครับเนื้อนวะนะครับหลักร้อยไม่มีพี่ๆ นะครับร้อยสองร้อยไม่ใช่แน่นอนพี่ๆเช่าหานี่ต้องระวังนะเก๊เยอะมากนะครับเหรียญเจริญพรขององค์หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ แล้วก็องค์นี้ได้เลขสามหลักนะครับนะแปดห้าเก้านะครับแปดห้าเก้า นะครับอายุเก้าสิบแปดปีนะครับวัดรางหมันนะครับนี่สวยเดิมนะครับหลวงปู่แพ้วเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิ นะครับนะ เปิดราคาไว้พันห้าพี่ๆนะไม่เอานะ องค์นี้ผมขอเป็นว่า เอาพันสี่ได้ไหมพี่ๆนะครับได้เลขสามหลัก นะครับ น่าจะต่ำกว่าราคาจองวัดนะถ้าผมจำไม่ผิดพี่ๆนะครับ เอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะเอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ อ่าองค์นี้มีกล่องเดิมให้นะพี่ๆนะมีกล่องเดิมนะครับนี่ นะเอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ สำหรับเหรียญเจริญพรนะครับถือว่าสวยพี่ๆสภาพนี้นะจมูกไม่ได้ยุบนะครับนะ นะครับจมูกผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ๆไม่ได้ขี้เหร่เลยนะสวย นี่นะครับเห็นไหม นะครับเอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะตอนแรกอยากได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย พี่ๆไม่เอานะเอา หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นราคาพร้อมส่งนะครับ อ่าต่อไป อันนี้ออกไปแล้วเมื่อกี้เอามีสามองค์พี่ๆนี่ ตอนแรกเข้าใจว่ามีสององค์นะมีสามองค์พี่ๆสวยพอกันนักกล้าม นะครับอ่ะเดี๋ยวคัดออกไปก่อนนะครับอ่ะต่อไป นะครับนั้นเหรียญคอน้ำเต้านะครับรุ่นนี้ออกวัดกำแพงแสนนะครับนะปีสี่หก นะครับอันนี้ปีลึกเลยพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะผมแจ้งตรงๆเลยว่าพี่ๆนะ ตั้งแต่ผมเช่าเหรียญรุ่นนี้มานะพี่ๆนะอันนี้แจ้งแบบจากใจจริงเลยนะ องค์นี้สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเช่ามาเลยพี่ๆนะครับนี่ผิวเต็มมากพี่ๆนะครับวัดกำแพงแสนปีสี่หกก็ ยี่สิบสองปีที่แล้วพี่ๆนะครับนะเจ้าของท่านเดิมเขาเก็บแบบสภาพนี้เลยพี่ๆนะเก็บใน เก็บในถุงซีลเดิมแล้วก็มีกล่องเดิมด้วย นะครับนี่ นะครับมีกล่องเดิมด้วยกล่องนี่เก่ากึกเลยพี่ๆนะครับนี่ นะครับสภาพเดิมๆนะเก็บดีมากๆนะครับพระไม่เคยผ่านใช้เลยตอนแรกผมกะว่าจะตัดแล้วก็ให้ดูองค์พระด้านในนะแต่กลัวแบบว่า ไม่อยากสัมผัสองค์พระพี่ๆนะครับไม่อยากเอามือสัมผัสองค์พระนะเพราะว่าองค์นี้สวยจริงๆนะครับตั้งแต่เช่ามาองค์นี้น่าจะสวยที่สุดเลยนี่แจ้งแบบจากใจจริงเลยพี่ๆนะครับขอเปิดราคานะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับนะพระสวยมากนะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะขอเปิดราคาแบบว่าความสวยเลย นะครับสวยๆแบบนี้นะผมมองว่าสี่ร้อยบาทก็เช่าได้พี่ๆนะครับด้านหลังเขียนว่าเหรียญโภคทรัพย์นะครับมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะครับรุ่นนี้มีลงหนังสือชัดเจนนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเล่มสีส้มพี่ๆนะครับเล่มใหญ่ นะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับมีกล่องเดิมให้นะสวยเดิมๆเลยนะครับองค์นี้ นะครับนะอ่ะต่อไป นะครับวันนี้ผมได้มาห้าองค์พี่ๆนะครับนะเป็นเหรียญบารมีสิบทัศนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับวัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับรุ่นนี้เข้าพิธีใหญ่นะพี่ๆนะพิธีจักรพรรดิราธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับสวยเดิมๆนะครับนะ นี่อายุแปดสิบห้าปีนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับลักษณะแบบนี้นะครับรุ่นนี้มีทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่ นะครับนะอันนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับเป็นพิมพ์เล็กสุดพี่ๆนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับนะจัดสร้างทั้งหมดแค่ ห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยพี่ๆนะครับเข้าพิธีใหญ่ช่วงปีห้าสิบนะครับจักรพรรดิราธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับแต่ราคาเนี่ยถือว่าย่อมเยามากๆพี่ๆสำหรับพิมพ์เล็ก นะครับผมขอเปิดราคาเลยพี่ๆนะครับเอาองค์ละสองร้อยนะครับ นะราคานี้พี่ๆนะครับสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับผมได้มาไม่แพงพี่ๆก็ขอเปิดราคา ย่อมเยาเช่นเดียวกันนะครับสวยเดิมทุกองค์พี่ๆนะครับปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า หายากนะพี่ๆนะ องค์นี้ติดลุ้งบางๆด้วยพี่ๆแต่ขอเท่ากันนะขอเท่ากันนะครับผมตีซะว่าสวยพอกัน นะครับผมตีให้ว่าให้ว่าสวยพอกันทุกเหรียญนะครับนี่ นะครับอ่าเอาสองร้อยบาทพี่ๆนะครับไม่มีบวกค่าส่งนะครับราคานี้ นะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะในราคา สองร้อยบาทนะครับนี่สร้างน้อยๆนะครับนะเข้าพิธีใหญ่แต่ราคานี้พี่ๆนะครับไม่เน้นใช้พุทธคุณนะครับสวยเดิมเหมือนกันเลยทุกองค์ นะครับสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับเศรษฐีนวโกฏพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะองค์นี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เลย นะครับเลี่ยมเขาเรียกว่า เลี่ยมแบบ แต่งสีนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลี่ยมแบบไหนเลยพี่นะแต่เอาเป็นว่าพระด้านในเป็นพระแท้พี่ๆนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาแบบว่า เอาย่อมเยานะครับขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าข้างบ้านกำลังก่อสร้างอยู่ นะครับนะ องค์นี้นะครับนะเปิดราคาหย่อนให้นิดนึงพี่ๆเนื่องจากว่าจมูกนะครับนี่ยุบนะครับอันนี้แจ้งกันตรงๆพี่ๆนะครับจมูกยุบนะครับขอเปิดราคานะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับถ้าสภาพสวยๆไม่ต่ำกว่าสามร้อย นะครับองค์นี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่ง นะครับนะเอาไว้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับออกวัดรางหมันปีห้าสามนะครับนะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะออกวันคล้ายวันเกิดของท่านด้วย นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับเป็นพระแท้นะแต่ผมเปิดราคาหย่อนให้ นะครับนะนี่เนื่องจากว่าจมูกของท่านยุบนะครับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับพี่ๆนะมีเสียงก่อสร้างนิดนึงนะครับนะอ่ะต่อไป นะครับเป็นพระปิดตานะครับยันยุ่งนะเนื้อดีบุกพี่ๆนะครับนะรุ่นนี้ออกวัดกำแพงแสนพี่ๆนะครับนะปีสี่เจ็ดนะครับนะก็อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วพี่ๆสำหรับพระรุ่นนี้ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าหายากมากๆนะครับราคาก็อยู่ในหลักร้อยพี่ๆนะครับนะ จำนวนการจัดสร้างนะครับพี่ๆนะ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นพระพระดีหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับปิดตาเนื้อดีบุกนะครับผมมีสององค์สภาพสวยพอกันทั้งสององค์เลยนะครับสร้างน้อยๆพี่ๆนะครับนะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับปีสี่เจ็ดวัดกำแพงแสนนะครับขอเปิดราคานะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะเอาองค์ละสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับผมมีแค่สององค์เท่านั้น นะครับนะ แล้วก็รุ่นต่อไปพี่ๆนะครับเหรียญหยดน้ำจงมีสุขนะครับอายุแปดสิบแปดปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับรุ่นนี้ออกวัดอ่าออกวัดรางหมันปีห้าสองพี่ๆนะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับแต่ไม่มีห่วงนะครับวงนี้ไม่มีห่วง นะครับนะนี่หลวงปู่แผ้วปวโรเต็มวงอยู่ในท่านั่งพับเพียบนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวสวยมากพี่ๆนะครับที่สำคัญเลยองค์นี้จมูกโด่งนะจมูกโด่งนี่หาค่อนข้างยากพี่ๆรุ่นนี้นะแต่ผมมองว่าองค์นี้แบบว่า จมูกนี่สวยเลยนะครับนะสวยคมชัดเลยพี่ๆนะครับวัดรางหมันปีห้าสองนะครับนะ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญถือว่าสร้างน้อยนะครับนะอันนี้ผมเช่ามาเจ้าของท่านเดียวกันพี่ๆนี่ลักษณะงานเลี่ยมเป็นประมาณนี้ นะครับนะแต่องค์นี้ไม่มีห่วงพี่ๆนะด้านหลังเขียนว่าจงมีสุขนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลมากๆนะครับนะพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับนะแต่ไม่มีห่วงนะครับสภาพสภาพสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะ ไม่ต่ำกว่าหกร้อยพี่ๆราคานะมีหกร้อย แปดร้อยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่องค์นี้ผมขอราคาห้าร้อยบาทพี่ๆนะครับขอห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับนะเหรียญหยดน้ำนะครับนะเสมาอาเหรียญหยดหยดน้ำจงมีสุขพี่ๆนะครับขออภัยด้วยนะครับนะ นี่หยดน้ำจงมีสุขนะครับมีลงหนังสือพี่ๆเล่มใหญ่เลยนะครับเล่มสีดำนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับเป็นพระยุคต้นของวัดรางหมันที่ราคาผมมองว่ายังจับต้องได้พี่ๆนะครับไม่ข้าม หนึ่งพัน บาท นะครับนะเอา ห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับถ้ามีห่วงเดิมเนี่ยผมเปิดหกร้อยแน่นอนพี่ๆนะครับถือซะว่าห่วงหายไปผมก็ขอห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งแล้วกันนะครับพี่ๆนะนะครับห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งมีแค่องค์เดียวเท่านั้นพี่ๆนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับจมูกโด่งมากนะองค์นี้ปกติเนี่ยเจอยุบนะพี่ๆนะนะครับถือว่าสวยเลยสภาพนี้นะครับอ่ะต่อไป นะครับเป็นศิวลีจกบาทนะครับได้เพิ่มมาหนึ่งองค์นะครับนะวัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับนี่หลวงปู่แผ้วปวโรด้านหลังเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับด้านล่างเขียนว่าเจริญพรมหาโชคลาภนะครับสภาพสวยเดิมๆพี่ๆนะครับนะ วัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับนี่นะสวยเดิมเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระศิวลีจกบาทนะครับมีห่วงเดิมนะครับสภาพสวยพี่ๆนะครับเปิดราคานะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ อ่านี่นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้มาก็ ไม่เคยพอพี่ๆนะครับนะหลายๆท่านก็ให้ความสนใจรุ่นนี้กันเยอะมาก นะครับพระศิวลีราคาถือว่าไม่ได้สูงมากเลยพี่ๆนะครับเอาสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้น นะครับนะสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับวัดเจริญราษฎร์บำรุงก็คือวัดหนองพงนกพี่ๆนะครับถ้าเป็นวัดประชาราษฎร์บำรุงคือวัดร่างหมันอ่าประมาณนี้เลยนะครับ สวยเดิมๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ